ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับอีกหนึ่งวันครับวันนี้ที่ ร้านอาหารคาเฟ่ระบายอารมณ์นะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็มาตก <laughs> ไม่มีคลิปลงเลยปลาไม่กินครับอาทิตย์นี้ก็มาซ้ำลองดูได้ว่าจะกินหรือเปล่าตอนนี้ก็กำลังจะดู ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับที่ บ่อคาเฟ่ระบายอารมณ์นะครับเลียบทางด่วนกาญจนาพระราม2ครับนี่บ่อนี้เราเคยมาตกแล้วสารพัดปลาเลยปลานิลไซโบเลยนะครับเดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่า <laughs> หลังจากไม่ใช่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วยังแบะอยู่แต่อาทิตย์นี้มาลุ้นกัน ครับในระหว่างที่ปลานิลยังไม่เข้านะเพราะว่าเราเพิ่งมาอ่อยไปในระหว่างที่ปลายังไม่เข้าเดี๋ยวเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ปลายสายของเรานะครับรอกและคันเราเคยแนะนำไปแล้วจากเพจเหยื่อปลอมโคตรถูกนะครับของเพื่อนเขาได้ให้สนับสนุนในการตกปลามาเพื่อนๆเขาใจดีนะครับแนะนำเอาอุปกรณ์ตกปลาปลายสายมาแม้กระทั่งนี่ครับ เหยื่อ เหลากุยนะครับไอตัวนี้ก็ใช้ดีมากแค่ผสมน้ำแล้วก็นวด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 แล้วให้หนืดๆครับแล้วปั้นติ้งตกโอ้ปลานิลที่โคตรชอบเลยครับนี่เหยื่อเหลากุยนะครับสารพัดเลยทั้งเหยื่อแล้วก็ ตกเบื่อปุ๊บแล้วก็จะตีปลาช่อนได้ดิเหยื่อปลอมก็มีปลายาง spinner นะครับนี่ตีปลาช่อนเห็นกัดกระจายเนี่ยโอ้สารพัดเคยตกได้มาแล้ว นี่ครับแล้วก็อุปกรณ์ปลายสายของเราเยอะแยะนี่ก็ตั้งแต่เบ็ดตัวเบ็ดเลยชินุมาใช้ของชินุเลยทั้งตูดแบนตูดรู มีตั้งแต่เบอร์เล็กยันเบอร์ใหญ่โหใช้ดีมากนี่ ซิวเนี่ยมีทั้งเบ็ด สเกิลฮุก เบ็ดแบบนี้เขามีไว้ ตกสวายเลยใช้ได้ดีมากสำหรับปลาตัวใหญ่ๆเลยแล้วก็นี่ เยอะแยะเลยนี่ตัวนี้ก็เบ็ดพลิกอัตโนมัตินะครับ ปลากินนี่ยกเฉยๆก็ติดครับเพราะว่า มันจะเป็นแล้วคล้ายๆว่า พลิกอัตโนมัติเลยไม่ต้องวัดแรงเลยติดโชะดึงตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยนี่โอ้โหดูแม้กระทั่ง topper ก็มีนะครับนี่โอ้โคตรถูก ลองเพื่อนๆยังไม่หมดเนี่ยโอ้โหนี่ กิ๊บล็อกสแตนเลสนี่มีทั้ง นี่กิ๊บล็อกไอ้นี่ลูก หมุน นี่กิ๊บล็อกสแตนเลสโอ้โหบานตะไทยเลยเพื่ออธิบายไม่ถูกเยอะมากครับเพื่อนให้มา สนับสนุนในการตกปลานะครับก็ นี่แหละครับเรา ของเขาใช้ได้ดีจริงนะครับ ลองทักไปได้ ในเพจเหยื่อปลอมโคตรถูกโอ้ยังไม่หมดอีกดูไอ้ตัวนี้ เบ็ดสปริง โหนี่ถ้าสมมุติว่าปลาไหนเคี่ยวๆนะครับเราปั้นเหยื่อใส่ในตัวเบ็ดเลยแล้วก็มันจะทำให้เกาะเหยื่อได้ดีนะครับตัวนี้เบ็ดสปริงก็ใช้ได้ดีมาก มีตั้งแต่เบอร์เล็กยันเบอร์ใหญ่โอ้ยปลาตะไทยอะไรอีกเนี่ยเยอะแยะ อันนี้ก็ ปลาบูยางโอ้โหเสียแจกเยอะปลาช่อนชอบเนี่ย แล้วก็โอ้โหมีแม้กระทั่งกรรไกรตัดแล้วก็มีตัวเด่นด้วยโอ้ยเยอะแยะคุณได้รับการสนับสนุนมาก็สมมติเพื่อนๆสนใจหรือ อยากจะเข้าไปดูก็ทักไปได้นะครับในเพจเหยื่อปลอมโคตรถูกนะครับมีเพจเหยื่อปลอมโคตรถูก1 ถึง 30มีอู้สารพัดครับมีครบจบที่เดียวเลย ทักไปได้ครับเพื่อนๆสนใจทักไปได้เลยเพจเหยื่อปลอมโคตรถูก เยอะแยะเลย นี่เอามาส่วนหนึ่งนะครับ พวกเอ็นพวก ลอกคันไม่ได้เอามาเพราะว่ามันถ้าเอามาจะเยอะเพื่อนๆก็สนับสนุนมาแล้วก็ช่วยกันโปรโมทนะครับ มันของอะไรที่มันไม่แพงมากนะครับเราออกหมายธรรมชาติเนี่ยใช้แบบ เราไม่ต้องไป กลัวแบบจะได้ถังก็ทิ้งจบเราไม่ต้องปลามันจะ ของแบรนด์เนมของอะไรมันก็กินหมดแล้วถ้าคนเราถ้ามันมีฝีมือโอเคครับทักไปได้ที่เพจเหยื่อปลอมโคตรถูก นี่นะมันจะเป็นกึ่งร้านอาหารเป็นร้านกาแฟนะครับคาเฟ่ระบายอารมณ์ตอนนี้ก็คงจะเลิกกิจการแล้วไปทำที่ใหม่ครับของมันเป็นของพี่เจี๊ยบนะครับรู้จักกันอยู่ รู้สึกว่า เดี๋ยวเราจะมาดูเฮียจุนก่อนโอ้ เฮียจุนเฝ้าอยู่ตรงนี้ ครับเนี่ยมันเป็นคอซอยเล็กซอยน้อยครับนี่วางตามนี่เนี่ยปลานิลไซโบโบชอบอยู่ครับนู่น สวยงาม เฮียเข้ายัง เข้าแล้วเหรอ อุ้ยไม่ได้เดี๋ยว เราจะเดินไปดูเฮียก่อนนะครับรู้สึกว่าจะได้ปลาแล้ว สารพัดปลาจริงวางนี้นี่นะครับสวยงามครับมันเป็นร้านอาหารเป็นทั้งร้านกาแฟครับดูดิ ความสวยงามยังคงอยู่ปลาก็หลากหลายนี่ดูครับ นี่ เฮียเขาเปิดปฐมฤกษ์แล้วปลาอะไรเอ่ย โอ้ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟผมครับผม โอ้โหสวยงามจริงๆ ฮัลโหลครับนี่ปลาคาร์ฟนะครับสวยงามจริงปลาทอง นี่ครับปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟโอ้สวยงามตามท้องเรื่องนะครับเขาก็หิวเขาก็มากินเบ็ดครับโอเคครับเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยปลาคาร์ฟเดี๋ยวผมปล่อยนะครับโอเคสวยงามตามท้องเรื่อง จะย้ายทำเลใหม่ครับตรงนี้มันร่มดีนี่เฮียจุดเขานั่งตรงนี้แล้วตรงนี้รู้สึกว่ามีโบโบอะไร เดี๋ยวมาลุ้นทำเลตรงนี้นี่สวยงาม นี่ เชียนจุนเล่นอีกแล้วโอ้โหไม่ฮอตเหลือเกิน อ๋อ นะเดี๋ยวโอ้โหไซโบด้วย ไซโบโอ้ยโบครับโบ โบโอ้ยปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟผม โอ้โหปลาคาร์ฟนะครับโอ้โหเฮียนี่เขาฮอตน่าดู ครับปลาวังนี้ก็คือมันแบบ ก็ สารพัดปลา <laughs> ดูดิปลาคาร์ฟนะครับปลาคาร์ฟ โอ้โหสวยงามจริงๆเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอช้อนก่อน ครับปลาคาร์ฟเราไม่เอาเราจะปล่อยเราจะเอาแต่ปลานิลไซส์โบโบ รอ โอเคเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดีกว่า ปลาอะไรเอ่ย โอ้โห อ๋อปลาคาร์ฟครับเอาไปเราเอาไปเลี้ยงตู้ปลาก็ได้ไป นี่นะครับเหยื่อเหลากุยของเราแน่นอนจริงๆครับปลาคาร์ฟไปกระทั่งปลาคาร์ฟจะกินครับรสชาติก็คงอร่อยมากนี่ปลาคาร์ฟนะครับแหมปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟอย่ากินเลยโอ้สุดยอดจริงๆนะครับเหยื่อเหลากุยเราจากเหยื่อปลอมโคตรถูกครับปลาคาร์ฟครับผมครับผมปลาคาร์ฟโอ้โหดู ใหญ่จริงใหญ่จริงแต่ปล่อยนะปลาคาร์ฟเพราะว่า ไม่นิยมกินเป็นปลาเลี้ยงนะครับโอเค ปล่อยเข้าเราปล่อยเข้าปล่อยเข้า สวยงามจริงๆ โอ้โห ตกแล้วตกแล้ว พอได้พอได้ รู้สึกจะเป็นไซส์เนโบหรือว่าดีโบก็ไม่รู้นะ ตัวใหญ่ ไม่มีสวิงด้วย ต้องยกอย่างเดียวแล้ว หนึ่งสอง โอเคโอ้โหนี่ไซส์แบบ2 ตัวโล ตัวใหญ่ช่วย นี่ โอ้สวยงาม ตัวนี้ประมาณเกือบครึ่งโลได้โอเคครับตัวแรกไปที่สวยที่สวยโชว์คลิปหน่อยลูกแววโอ้โหเนี่ยครับโอ้เหยื่อเหลากุยเบ็ดพริกอัตโนมัติของเหยื่อผมโคตรถูกเป็นสุดยอดจริงๆอ่ะโอ้ย เก็บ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  เก็บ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  ไม่จะตกน้ำ ได้ปลาตัวที่สองแทบจะตกน้ำโอ้ยโอเค2 ตัว 3 ตัวแล้วต่อ ตั้งกล้องตรงๆก่อน ไอ้ใหญ่ด้วย น่าจะใหญ่ น่าจะใหญ่แต่ตัวตะกี้ครึ่งโลตัวนี้ต้องน่าจะเป็นโล ค่อยๆสวิงไม่มีนะสิ หนึ่งสองสาม ไม่เกือบจะหลุดดูดิ โอ้โหแม่งมัวแต่เผียกล้องดูดิโอ้โห ตัวนี้ไซส์ครึ่งโลนะโอ้โหนี่ตัวที่สองไซส์ครึ่งโลโอ้โหสวยงามจริงตัวนี้ดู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 โอ้โหเหยื่อเหลากุยจากเหยื่อปลอมโคตรถูกครับนี่ครีบสวยงาม โอ้สวยงามจริงๆตัวที่สองที่สามแล้ว โอเคโอเคต่อ ได้แล้วโอ้โหนี่ดูที่เฮียพอดีเฮียมาเจออุตส่าห์งุบงิบไปเนี่ย เฮียเดินมาแล้วอุ้ยไหนเฮียเอาอะไรปีกายเหรอเนี่ย โอ้ ปลาปีกายเหรอ โอ้ขอบคุณมากเฮียเดี๋ยวเพื่อนปลาตรงนู้นโอ้ดูเฮียก็มีน้ำใจซื้อไอติมมาฝากเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวนี่ เฮียก็ตกได้ปลาปีกาย เดี๋ยวเราโชว์ปลานิลไซโลก่อนโอ้โหใหญ่พี่กู
กินคันไหนวะคันสปีหรือจิ้งหรีด
บิ๊ก คันนี้คันสปินนี่โอ้โหของเหยื่อปลอมโคตรถูกอีกนั่นแหละโอ้โหกินดีจริงเหยื่อก็เหยื่อเหลากุยเบ็ด
ใต้แพป่ะ
ฮะ
กินใต้แพป่ะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ไม่ใช่ กินใต้นู่น
โฉบ
เฮียเขาแบบอิจฉาดูดิได้ไซส์ใหญ่แกอิจฉาก็ถามใจเลยโอเคนะครับเดี๋ยว นี่ก่อนเดี๋ยวโอ้โหโชว์จังเลยอ่ะขี้โชว์จังเลยขี้อวดอ่ะดูดิไอ้นี่ปลากายไอ้นี่ปลานิลคนขี้อวด เดี๋ยวเฮียก็อิจฉาเนี่ยเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน โดนรับโอ้ปลานิลไซโบนี่โหว่าจะไม่โชว์แล้วเนี่ยโอ้โหนี่ปลานิลไซโบนะครับโอ้ตัวที่สองที่สามแล้วตะกี้ก็ไม่ทันได้โชว์ไอ้นี่ ปลากายปีกายนะครับโอ้โหโชว์หน่อยด้วยโดยสองตัวเลยโอ้โหจากไอ้นี่นะครับไอ้เหยื่อ แล้วกุยของเหยื่อปลอมโคตรถูกโอ้โหนี่กินดีจริงๆเนี่ยตัวที่สองที่สามแล้วเนี่ย โอ้โหนี่ปีกาย ตัวก็โอเคสวยดีอยู่ เดี๋ยวทำดีๆก่อน นี่ปลานิลไซโบนะครับ น่าจะประมาณเป็นโลตัวนี้ นี่ปลากายไม่ทันได้เอากล้องไปถ่ายโอ้สวยงามจริงปลากินดีจริง สุดยอดสุดยอดสุดยอด วัง ร้านกาแฟคาเฟ่ระบายอารมณ์นะครับพอดีปลามีหลากหลายมากสารพัดปลาเลยโอเคครับสวยงามตามท้องเรื่องโชว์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  คนชอบโชว์ โอ้สวยงามจริงๆ เก็บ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  อากาศร้อนมากไอติมเย็นๆครับ โอเคได้2-3ตัวก็ยังถือว่าโอเคนะเพราะว่าปลามันเคี้ยวมาก ตกยาก สารพัดปลาเลยมีทั้งปลาคาร์ฟปลา แรดปลาสวายปลาอะไรเพราะว่ามันเป็นคล้ายๆบ่อเป็นร้านอาหารเก่าแล้วก็ปลามันก็มาอยู่คละกันรวมกันไปหมดก็แล้วแต่ครับแล้วก็ตกมาเฉพาะปลานิลกินนะปลาคาร์ฟมันก็ปล่อยเพราะว่ามันเป็นปลาเลี้ยงก็กินเบ็ดแล้วก็ปล่อยมากินไอติมเย็นๆกันก่อนโอ้ย เหนื่อย พี่นัทเล่นนินโบครับดูดิโอ้โหโบด้วย โบด้วยครับนี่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 โอ้โหไซโบไซโบ โอ้โหพี่นาก็ตีตื้นเข้ามาแล้ว ฮะ พี่ต้องโชว์เองแล้วเพราะผมเดินข้ามไปไม่ได้พี่ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นสวิงวางไว้ก่อนก็ได้ให้มันงอมก่อน ไม่ต้องเดี๋ยวไม่ต้องถือเดี๋ยวมันมุดนะ นั่นแหละยกขึ้น พอเดินข้ามสะพานมาชำรุด เดินโอ้โหไซอ๋อตะเพียน โอ้ตะเพียนโบ้ครับตะเพียนโบ้โอ้โหโอเคเก็บพี่เก็บ เหนื่อยเหมือนมานั่งกินร้านอาหาร <laughs> แต่มันล้างแล้ว <laughs> โอเคสวยงามตามท้องเรื่องพี่ ปลาเลยวะ เปิด แม่คันชิงหลิวยาวด้วย 4.5 ต้องดึงแบบนี้แหละ ตะเพียนโอ้ใช่ไหมพี่น่าจะได้คนเดียวสักที่ไหนเดี๋ยว ตะเพียนก็ได้เหมือนกันโอ้น้องตะเพียน พูดตัวอ้วนจริงๆ ตัวเท่าใกล้ๆเคียงของพี่นาเลย โอ้พี่นาไม่ใช่ว่าพี่จะได้คนเดียวดูดู ดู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 ตาเพียน ทำไมเรื่องราวแบบฉันได้โอ้สวยจริงๆสวยงามตามท้องเรื่องจริงโอ้หลากหลายปลานานาพันธุ์ครับทั้งโอ้ปลานิลยี่สกตาเพียนสะบงสวายโอ้เยอะแยะมา ยาวๆ <laughs> สารพัดปลาเลยโอ้โห เก็บก่อนเก็บก่อนเอาปลานิลต่อ สวยจริงๆนั่งอยู่ที่เดิมไม่ได้มันคล้ายๆว่าพอกินตัวนึงแล้วมันตื่นเดี๋ยวเราจะย้ายไปตรง หาทำเลดีๆก่อน ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ทำเลดีตรงนี้ เดี๋ยวก่อน มุมนี้สวย มุมนี้สวยเดี๋ยวก่อนมาเดี๋ยวเรามาตกตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าตรงนี้มันจะเงียบๆหน่อยลองดูดิมีไหม นะว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้วว่าแล้วยังไม่ทันขาดคำ ใสสวยด้วยเดี๋ยว ใสสวยสุดๆ ไม่ใช่ สวยๆแม่ตักอยู่สูง ไม่มีสวิงด้วยเดี๋ยว บอกแล้วตรงนี้มันเงียบ โอ้ที่ไซส์3ตัวโล โชว์คีบเลยลูกโอ้โหนี่ บอกแล้วตรงนี้มันเงียบมันต้องเอาจนได้โอ้โหเก็บ บอกแล้วตัวที่3ที่4และตัวเล็กไม่นับ ตัวที่3แล้ว เก็บ โอ้ย แม่ง เดี๋ยว แม่งขยับทีได้ผลแล้วเบ็ดอ่ะ ขยับทีแต่ละทีได้ผลไปกลับที่เดิมดีกว่า กลับ ร้อนไม่มีร่ม ที่เดิม โอ้ยร้อนได้จุดละตัว2ตัวก็พอแล้วไหมพอแล้ว3ตัวก็โอเค happy แล้ว โอ้ยร้อนมากครับ เมษาแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าคงจะต้องหยุด1อาทิตย์ครับเพราะว่าจะต้องไปเล่นสงกรานต์ที่บ้านเกิดครับอุทัยธานีก็ ไปสงกรานต์ก่อนแล้วก็หลังสงกรานต์ค่อยเจอกันใหม่อาทิตย์นี้ก็ โอเคปลานิลก็พอได้อยู่2-3 ตัวตะเพียนปลานิลก็พอได้ครับแต่ยังไม่จบเดี๋ยวก่อนรอสักตอนนี้เพิ่งบ่าย 2บ่าย 3เอง5 โมงค่อยเช็คยอด เดี๋ยวตอนนี้เราก็ได้เป็นเวลาอันมงคลเลิกแล้วเดี๋ยวเราจะไปรวมตัวที่ข้างนอกครับเพราะว่าตอนนี้ตะเปียกกับพี่ณะเราจะอยู่ตรงไอ้เวิร์กตรงนี้เฮียจุดอยู่ข้างนอกเดี๋ยวเราจะมาดูยอดของเราดีกว่านี่ไม่ได้โม้นะครับโอ้วันนี้ของจริงเอาแค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวจะยกให้ดู จ้าเอ๋ขอโชว์ตัวหน่อยสิลูกมา แค่นี้ก็พอใจแล้วแค่นี้ก็ happy แล้วนะครับดูแค่ title 1 2 3โอ้โห ธรรมดาซะที่ไหนเนี่ยดูหูย นี่นะครับ นี่ โอ้โหนิลตัวนี้น่าจะเกือบโลครับตัวนี้ไอตัวนี้เกือบครึ่งโลตะเพียนนี่ก็ใหญ่มากนะโอ้โห พอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ครับนี่สักวันสบายๆสไตล์ตะเปียกโอ้โหดูดิ1 2 3 4ปลานิล3ตัวตะเพียนตัวหนึ่งเล็กๆน้อยๆนี่ก็ ไม่ต้องนับมันก็โอเค happy happy วันนี้เดี๋ยวจะไปรวมตัวข้างนอกก่อนเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวจะยกไปข้างนอกเดี๋ยวไปรวมตัว นะ โอ้ย นี่แค่ ตกไม่เอาจริงเอาจังนั่นแหละเล่นๆนั่นเนี่ย แอบตกเลย ใกล้ถึงเวลา5 โมงแวว ส่วนฉันจะต้องโค้งกลับบ้าน ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มานั่งตกปลานิลก็ได้ 3-4 ตัวก็โอเคครับตอนนี้ก็5 โมงแล้วคงจะต้องขอตัวกลับบ้านแล้วบ๊ายบาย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  หน้าแดงหน้าดำ ก่อนกลับบ้านขอสักหนึ่งเมา โอ้ย ได้หนึ่งเมา